ดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า ภัยพิบัตินั่นเอง เย้ วันนี้นะก็คือเพื่อนของผมเองนะฮะ มีนามว่าโชกุนกับฟ้านั่นเองนะฮะ ผมนั้นก็เป็นทีวีนะ ซึ่งพวกเขานั้นก็เป็นเพื่อนผมเองแหละ แต่ว่าอยู่กันคนละโรงเรียน เป็นเพื่อนที่ถ่ายคลิปกันมา3คนเลยนะฮะ ก็คือเป็นเพื่อนกัน3คนเลย ถ่ายคลิปมาด้วยกันนะฮะ แสดงว่า3ตัวนี้ก็น่าจะกำลังจะทำคลิปอยู่แน่นอน ผมไม่รู้นะ คือตอนนี้ผมนั้นเป็นทีวีแมน แล้วผมก็นี่เสื้อผมอะเอาแล้วเริ่มแล้ว ตื่นตระหนกในคุกอะไป let's go let's go let's go โอ้ยว้าเฮือเฮือเริ่มเลยผมตายผมโดนโพชนโดนโพชนผมแสดงว่าผมต้องเป็นกำลังใจเพื่อนผมอีกแล้วโอ้ยโอ้ยไม่ไหวอ่ะโอ้ยอะไรเนี่ยโดนโปชนอีกแล้วอะไรเนี่ยโอ้ยเราจะมาเต้นรอดีกว่านะ เต้นรอกันไปมาก็เป็นเรื่องธรรมดาไปเป็นฟ้าผ่า ถ้าฟ้าผ่ามาอยู่ในอาณาเขตนี้ด้วยมันจะเป็นยังไงล่ะ อยากรู้มากเลย ถ้าฟ้าผ่ามาอยู่ในอาณาเขตนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ยเอ้ยอย่ามาชนเด้เฮ้ยโอ้ยอ๋อมันดันแน่นอนเนี่ยสภาพเนี่ยเฮ้ยสรุปเป็นท่าไหนกันแน่เนี่ยอ๋อไม่รู้เป็นอันนี้เออนี่แหละท่านี้ผมชอบมากเหมือนจับอ่ะเอ้ยโอ้ยขอชนเลยตัวนี้แล้วเนี่ยเราจะมันยิงเป็นไรมากผมไม่ได้ตายเพราะภัยพิบัติผมตายเพราะโดนโปรชนนี่แหละ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันมีสภาพแบบนี้ด้วย อุ้ย ปรับใหม่ล่ะ ดีกว่าเดิมเยอะ อะไรผม อ๋อ นี่ไง โอ้ โดนโปรชนนะ เสียดาย <laughs> กลายเป็นคนคุก กลายเป็นคนคุกไปแล้ว คนคุก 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 สำนักงานใหญ่แก้ว เฮ้ย อย่าชนดิ เฮ้ย อย่าชนดิ เออ มาแล้ว ครั้งนี้เราจะลองเดินตามเพื่อนไปดู ไป Let's go ไหนดูซิ การเดินตามครั้งนี้มันจะเป็นยังไง โอเค เราก็จะเดินตามไป อันนี้ก็นะ เอ้ย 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 อย่าตาย อย่าตาย ขอร้องเลย เฮ้ย โปร หนีก่อน อย่า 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 โปร เออ รู้แล้ว โอ้ หนีแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ว้า ภูเขาไฟไปอยู่ด้านล่าง เฮ้ย ภูเขาไฟไปอยู่ด้านหลังเพื่อน นำไปเลย นำไป ว้าย ภูเขาไฟ ว้าว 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 โอ้ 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 ไป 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 เออ แอบตรงนี้ แอบอยู่ตรงนี้ ไป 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 No No เราจะยืนอยู่ตรงนี้ เราจะยืนอยู่ตรงนี้ โอ้ย เราอยู่ใกล้ภูเขาไฟเกินไป มันก็เลยค้าง ผมขออภัยด้วยทุกคน ผมค้างจัด ผมขออภัยนะทุกคน เพราะผมยืนอยู่ใกล้ภูเขาไฟไปเกิน มันก็เลยเป็นอย่างนี้ อู้ ค้างแต่ค้างมากเลยแหละ โอ้ ดูทรงแล้วน่าจะไม่มีใครรอดนะเนี่ย ถ้าเป็นสภาพแบบนั้นอะ ใครจะรอดเนี่ย ใครจะรอดเนี่ย ถามเลย โอ้ย ทุกคนดูดิ ดูดิ ดูดิ ว้ามากเลยอะ กำลังชนอยู่ โอ้โห อุ้ยผมสงสารคนที่อยู่ตรงนั้นมากเลยอะรอดกันกี่คนเนี่ย เอ้ย ยังมีพวกเรารอดอยู่ ถือว่าตึงอยู่ ผมเนี่ย ทำไม โอ้ ผมหนีลงข้างล่างแล้ว สภาพแบบนั้น ดูทรงแล้วโปรมันน่าจะชนนะว้า ว้า อ้าว จากที่เมื่อกี้ผมค้าง จากมันหายไปแล้ว โรงงานแฟนซี ดูสิ มันจะแฟนซีขนาดไหน แสดงว่ามันน่าจะเป็นโรงงานนี่แน่เลย ใครจะได้เป็นคนคุกต่อไป ต้องเป็นฉันอยู่แล้ว เปี้ยง เปี้ยง เป็นไง เต็มหน้าเลย เต็มหน้า เน่ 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 เป็นไง เอ้ย เป็นไง เราจะ เฮ้ย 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 ก็มีขี่ได้เพื่อน เราสามารถขี่มันได้ เฮ้ย น้ำมันมีไหมเนี่ย โอเค น้ำมันน่าจะไม่มี ไป ไวรัส ว้า หนี ไวรัส ว้าย หนี ไวรัส ไวรัสระบาดเพื่อน ไวรัสระบาด ไวรัสระบาด ว้าย ไวรัสระบาดทุกคน ไวรัส นั่นไง คนเป็นอยู่นู่น ตรงนู้น เย่แล้ว โปเป็น เย่แล้ว โปเป็น โปเป็น ตาย ตายไป เออ นั่นแหละ อุ้ยทุกคน โปเป็น ว้าย อ้าว มีคนตกมาตาย เฮ้ย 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 โป โป อ้าว แล้วทำไมค่อยโดนไปด้วยอ่ะ อ้าว ทำไมข้าโดน จ้า วัดจ้า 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 เป็นไงบ้างเพื่อน เป็นไงบ้าง นี่ไง เป็นไง นี่ นี่ วิแต่ยังรอดอยู่ โชคดีไป โชคดีสำหรับผม โอเค คลิปนี้ จะจบเลยไหมเนี่ย คลิปนี้น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวรอคลิปหน้านะฮะ แอดผมได้นะ เดี๋ยวผมแปะนี่นะ เดี๋ยวผมเปิดชื่อดู นี่ฮะ AJ346756 นี่นะ แอดได้เลยนะฮะ แอดได้เลยนะครับ อย่าลืมนะ ผมบอกย้ำเตือนผู้คนแล้วนะว่า แอดได้ และจบละ ไปละ เจอกัน บ๊ายบาย